ช่อง ลิขสิทธิ์ช่องมาจาก Sr Pela นะจุ๊บมา วันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาสควาย ควายพ่อนอนต่อ วันนี้ไม่ใช่แค่วันคริสต์มาส เหี้ยอะไรปัญญาอ่อน เฮ้ยหยุดไอ้สัตว์เหี้ยอะไร รู้ไหมว่านี่วันอะไร มันจะวันคริสต์มาสอะไรหนึ่งไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยเจ็บชิบหายพี่อาการมันเล่นพี่กล้ามโต โอ้ยโอ้กระเพาะกู นี่ไม่ใช่คริสต์มาสตลอดไปควาย ไป เออวันนี้เจ้าเซอร์โต้แล้วเว้ยมึงวิ่งหนีไปไหนควาย เออเออกูใครไม่เอามีดแทงเออกู โอ้ย เสร็จกูไอ้เด็กขี้อ่ะ มันไปไหนนะวะโอ้ย เฮ้ยนั่นมันมิกกี้เมาส์เนี่ยไม่ใช่มิกกี้เมาส์ต่อไปแล้วกูอะไรเป็นเหี้ยอะไร แล้วตามเป็ดพูดถูก กูรีบหนีก่อน วันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาสแต่กูจะไล่ฆ่ามึงนี่มิกกี้ฮะ ยูทูบ กาแฟนี้อร่อยจริงไอ้ควายเอ้ย กูขอคำพูดนี่ไม่ใช่กาแฟ ช่วยด้วย ไอ้หนูนั่นมันเป็นอะไรวะเออก็ไม่รู้เหมือนกันท่านเออช่างแม่มัน นี่เราจะทำอะไรกับมันต่อฮะ วันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาส พ่นควัน น้ำมันควัน PM 2.5 ในประเทศไทยดิ จัดการมัน ควาย มึงรู้ไหมวันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาสแล้ววันนี้กูจะได้ฆ่ามึง เมื่อกี้อย่าไปยอมแพ้กับมันนะ เรายังมีคริสต์มาสอยู่ กูปากไอ้เซนต้า มันหายไปไหนวะ เหี้ยอะไรสัส โอ้ไม่ วันนี้วันคริสต์มาส คริสต์มาสอ้าว กูเจ็บกูเจ็บ โอ้ยผิดหลักฟิสิกส์นี่เองควายเอ้ยมึงไปเรียนวิทยาศาสตร์ใหม่เถอะ คริสต์มาส ปลูกต้นไม้ เอาต้นไม้มาทับต้นไม้ หยุดเวลาไอ้ควาย เมื่อกี้นะทำได้แล้วในช่วงคริสต์มาส คือกูด้วนแล้วกูด้วนแล้วคริสต์มาสคริสต์มาส ขอบคุณที่ดูคลิปนี้ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วลิขสิทธิ์ช่องมาจาก Sr Pela นะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้